สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวสุดมันทั้งยานยนต์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเทคโนโลยีทางการทหารที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า และคาดว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในสนามรบภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นก็คือขีปนาวุธ Fauji สองพันยี่สิบเจ็ด เจ้าขีปนาวุธนี้เป็นผลงานใหม่ล่าสุดจากบริษัท Fauji Defense System ซึ่งเป็นบริษัทด้านการป้องกันประเทศที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว Fauji สองพันยี่สิบเจ็ด ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความแม่นยำ ความรวดเร็วและความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันของข้าศึก Fauji สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นขีปนาวุธนำวิถีอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยีการนำทางแบบ multi-mode ซึ่งรวมทั้งระบบ จี พี เอส ระบบนำทางด้วยดาวเทียม จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ของรัสเซียและระบบ Inertial Navigation เพื่อให้แน่ใจว่าขีปนาวุธจะสามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณ Fauji สองพันยี่สิบเจ็ด มีระยะยิงไกลสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าสามารถโจมตีเป้าหมายได้ลึกเข้าไปในอาณาเขตของข้าศึกโดยไม่ต้องเสี่ยงส่งเครื่องบินรบเข้าไปใกล้ อีกหนึ่งความพิเศษของ Fauji สองพันยี่สิบเจ็ด คือระบบ Evasive Maneuver หรือระบบหลบหลีกการสกัดกั้นระหว่างการบิน เมื่อขีปนาวุธเข้าสู่ช่วงสุดท้ายก่อนกระทบเป้าหมาย ตัวระบบจะทำการคำนวณการเคลื่อนที่แบบสุ่มอย่างรวดเร็วเพื่อหลบเลี่ยงระบบป้องกันเช่น Patriot หรือ เอส สี่ร้อย ของฝ่ายตรงข้ามถือเป็นความสามารถที่ทำให้ขีปนาวุธตัวนี้น่ากลัวมากสำหรับคู่ต่อสู้ Fauji สองพันยี่สิบเจ็ด ยังสามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงแบบ Conventional Warhead หัวรบเจาะเกราะ Bunker Buster สำหรับทำลายสิ่งก่อสร้างใต้ดิน ไปจนถึงหัวรบอิเล็กทรอนิกส์แบบ อี เอ็ม พี สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูนอกจากสมรรถนะแล้วราคาเองก็เป็นประเด็นที่หลายคนอยากรู้ ขีปนาวุธ Fauji สองพันยี่สิบเจ็ด หนึ่งลูกมีราคาโดยประมาณอยู่ที่ ห้า ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทไทยซึ่งถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับศักยภาพและความอัจฉริยะที่มันมอบให้กับกองทัพ ราคาอาจเพิ่มขึ้นตามชนิดของหัวรบที่ติดตั้ง แต่โดยพื้นฐานแล้วราคาเฉลี่ยจะอยู่ในช่วงนี้ Fauji สองพันยี่สิบเจ็ด เริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านการวิจัยร่วมกับนักวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศ ทั้งในยุโรปเอเชียและตะวันออกกลาง ปัจจุบันได้ผ่านการทดสอบสนามจริงแล้วมากกว่า ห้าสิบ ครั้งและมีอัตราความสำเร็จสูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นับเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลกในขณะนี้ปัจจุบันหลายประเทศได้เริ่มทำสัญญาซื้อขายกับ Fauji Defense System ไปแล้วทั้งในแถบตะวันออกกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรป de facto กลายเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกด้านความมั่นคงที่สำคัญของบริษัท Fauji ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอนาคต Fauji Defense System ยังมีแผนพัฒนาเวอร์ชันอัปเกรดที่จะเพิ่มระบบ เอ ไอ ในการวิเคราะห์และตัดสินใจแบบเรียลไทม์ซึ่งจะช่วยให้ขีปนาวุธสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศได้เองตามสถานการณ์ รวมถึงความสามารถในการสื่อสารกับขีปนาวุธลำอื่นในฝูงแบบ Network Centric Warfare ยิ่งไปกว่านั้นยังมีแนวโน้มที่จะมีรุ่น Land Attack Cruise Missile ที่สามารถยิงจากเรือดำน้ำและเครื่องบินขับไล่ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ สำหรับวันนี้ขีปนาวุธ Fauji สองพันยี่สิบเจ็ด ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเปลี่ยนเกมในสนามรบยุคใหม่ ที่ผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัยความแม่นยำสูงและระบบป้องกันตัวเองอย่างชาญฉลาด หากใครสนใจข่าวสารนวัตกรรมใหม่ๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ